สวัสดีค่ะท่านผู้ชมบุ้ย โอ้ยพี่น้อง หวัดลงคอ มาเบิ่งดูความหนาว ไอ้หิมะมันตกมาแล้วบัดนี้ คิดเบิ่ง เป็น แบบว่าเขาเขาตกความเย็นเนาะ เฮ็ดให้แบบว่าเป็นเป็นแบบนี้เลยพี่น้องบ่บ่มีหยังรองรับเดะ <laughs> ความหนาวมันมันสตาร์ฟ สตาร์ฟหิมะให้อยู่แบบนั้นจ้ะ <laughs> มันก็เป็นภาพอะไรที่ แปลกตานะจ๊ะสำหรับแม่ยายนาง คุณน่ะหลังคา หนาว นี่พี่น้อง ความเย็นสตาร์ฟไว้นะคะทุกท่าน เออ เพราะว่ามันจะมีมันจะมีฝนรินๆนิดนึงจ้ะ ต้นไม้ก็บ่ขาวแล้ว คันสิตกลงมาก็บ่ได้จ้ะเพราะว่ามันยังเย็นอยู่ประเภทว่า อืม เป็นลักษณะแบบแบบนี้พี่น้อง <laughs> นี่ไหม ก็ตกนะเพราะว่าเขาค่าความเย็น ก็จะค้างอยู่แบบนี้จ้ะ จนกว่าจะมีความร้อนมาละลายเขาเนาะ ถ้าหลังคาก็จะประมาณนี้นะคะ หลังคาก็จะประมาณนี้ แม่ยายนางก็สิตักเอาแต่ช่วงแต่เอ่อ ที่ว่า ทางย่างเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เสียงก็สิเซ็กซี่แหน่จักหน่อยเพราะว่าเป็นหวัด ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ พี่ๆพี่ๆน้องๆเนาะ แม่ยายนางก็อั่นจักสิหา วิวอิหยังมาถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้มันก็จะหนาวๆคือว่าแหละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ